สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้เข้าสู่บ้านหนองสำขานะครับ บ้านหนองสำขาเป็นไหมครับ
ใช่ครับคุณเป็นโรงกลึงช่างต้อยนะครับ
อ่ะ อ่านะครับนี่โรงกลึงพี่น้อง
ครับผมโรงกลึงช่างต้อย
บ้านหนองสำขานะครับ ตรงไปสหสขัน
พานเทพสุดาครับมัน พานเทพสุดา
ข้างหน้าสะพานเทพสุดานะครับ
ครับผมประมาณ
จากลูกครับ
เมตรครับเจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตรก็ถึงสะพานแล้วมั้ยครับ อีกเจ็ดร้อยเมตรจะถึงสะพานเทพสุดานะครับพี่น้อง
ตอนนี้อยู่หน้าโรงกลึงช่างต้อย
ตอนนี้อยู่หน้าโรงกลึงช่างต้อยนะครับพี่น้องหลวงตาท่านก็มาถึงแล้วนะครับ
ยกสองมือเลยนะครับยกสองมือเลยนะครับยกสองมือเลยครับ ยกสองมือเลยครับยกสองมือเลย
สาธุครับสาธุครับสาธุ
ยกสองมือเลยครับ
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ
ยกสองมือเลยครับผม อ่ายกสองมือนั่งตัวตรงเลยนะ
สาธุครับสาธุครับสาธุ นมให้เด็กเลยนะพี่เด้อนมให้เด็กๆเลยนะครับได้ไปดื่มที่บ้านนะครับ สาธุครับสาธุครับ
เอามาให้ปู่
เอาเอาออกมาครับเอาออกมา
ออกจากตัวเอง
เอายื่นออกมาเออเอาสาธุครับสาธุ คุณยายยื่นออกมาไว้นะครับหลวงตาท่านจะเคาะให้นะครับเคาะรับให้นะครับสาธุครับสาธุ นมให้เด็กเลยนะครับที่นมให้เด็กไปดื่มที่บ้านเลยนะครับ อ่าสาธุครับสาธุ
ให้เด็กเลยนะ
สาธุครับสาธุนมมาให้เด็กเลยนะพี่เด้อ
ให้น้องเลยนะ
สาธุครับสาธุครับ ครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับตอนนี้ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ สาธุครับสาธุ
ยกสองมือเลยครับยกสองมือนะ
สาธุครับสาธุครับสาธุ
น้ำ
สาธุครับสาธุครับสาธุ
ถวายแล้ววางลง
สาธุครับสาธุ
นมให้น้องเลยนะ
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ อ่ะสาธุครับสาธ
น้ำวางไหมครับ
ุ
เดี๋ยวนี้ดกเด็ก
น้ำวางลงลูกเอาไปน้ำมนต์ด้วย ลงครับ
สาธุครับสาธุครับ
เป็นน้ำมนต์เลยนะครับ เป็นน้ำมนต์เลย เป็นน้ำมนต์นะครับ
สาธุครับสาธุครับสาธุ
เอานมให้น้องเลยครับนมหนาน้ำให้น้องคนนี้ แม่นม
สาธุครับสาธุครับสาธุ สาธุครับ
วางลงก่อนครับเอาน้ำแกะเป็นน้ำมนต์คนละขวดสองขวด ถวายแล้ววางลงเลยครับ
สาธุครับสาธุครับ
เอามาลัยไปบูชาที่บ้านน้ำแกะเอาคนละขวดสองขวดเป็นน้ำมนต์แค่นี้เอาไว้เองเลย แค่นี้เอาไว้วัด
ลุงจันนำหน้าครับพี่น้อง ลุงจันนำหน้า สาธุครับสาธุ
สาธุพวงมาลัยเอาไปบูชานะครับเดี๋ยวมัน
สาธุครับสาธุครับสาธุ
พวงมาลัยไปบูชานะ
นมให้เด็กเลยนะครับ
นมก็ให้น้องข้าวสารเอาขึ้นรถ
พี่นมให้เด็กเลยเด้อแฝดเลยใช่ไหมพี่
นมก็ให้น้องมาลัยไปบูชาข้าวสารขึ้นรถ
โอ้โหฝาแฝดนะครับพี่น้องนี่ ผู้ชายทั้งสองเลยเปล่ะครับพี่
เลยครับ อ่า
อ๋อ
เอาให้เทพบุตรทั้งสององค์
อ่ะนะครับได้นมนะครับนี่ให้เด็กๆนะครับแฝดนะครับนี่
นมก็ให้เทพบุตร เอาแต่ข้าวสาร
อ่ะเข้าร่มเลยพี่
ถ่ายไว้หน่อยคุณ
<laughs> อ่าถ่ายไว้แล้วพี่ถ่ายไว้แล้วครับอ่าฝาแฝดนะครับทั้งสองคนเลยนะพี่น้อง ผู้ชายทั้งสองเลยนะครับ
พวงมาลัยไปบูชาครับอันนั้นถวายไหม
สาธุครับสาธุครับ นมให้เด็กๆเลยเด้อพี่เด้ออ่ะสาธุครับสาธุ
ให้ไปเลยครับผม
อยู่รับแล้วครับ เครื่องไม่ได้
สาธุครับสาธุ
อ่ายกสองมือเลยครับยกสองมือเลยนี่โอ้โหมียาอีกเลยครับ โอ้หมอนมาถวายด้วยนะแม่เนาะ
สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับมีหมอนด้วยนะครับอ่ะรับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าแม่เอาสาธุนะแม่นะ
สาธุครับสาธุนี่อีกตัวหมอนหนึ่ง
เอาเอานมใส่ยาง
รับหมอนลูกรับหมอน
สาธุครับสาธุครับ อ่าบ้านหนองสามขานะครับ อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่าบ้านหนองสามขา นะครับบ้านหนองสามขานะครับพี่น้อง สาธุครับสาธุ
เครื่องดื่มฝากเอาใส่รถคันเหลืองเลยครับยืนเลยครับผมช่วยหน่อยครับอ่าลุกได้เลยนะฮะหลวงปู่มาลุกเลยช่วยยกใส่รถคันเหลืองเลยน้ำดื่มมาวางไว้
สาธุครับสาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
สาธุครับแม่
นมให้แน่นมให้แน่นม
สาธุครับสาธุครับสาธุ คุณยายยื่นออกมาครับอ่ะยื่นออกมาอ่าสาธ
อ่ายื่นสองมือนั่นแหุละ
อ่าสาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุ นมให้เด็กเลยนะครับนมให้เด็กเลยนะพี่เด้อให้เด็กได้ไปดื่มที่บ้านเลยนะครับ สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับ
นมให้น้องเลยลูกให้น้องเลยนม
สาธุครับสาธุครับ
รับน้ำด้วย
ฝนลงเม็ดนะครับ นานแล้วนะครับพี่น้อง วัดภูสิงห์พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ เตรียมน้ำเตรียมนมให้คุณยายนะครับ
ยกเลยนะครับยกประเคนเลยนะครับแม่นะ
สาธุครับสาธุครับ
เออแม่หลวงตาให้แม่ไปกินเลยนะนมอ่ะ
หลวงตาให้คุณยายนะครับ
คุณยาย
คุณยายเอาไว้เลยอ่า
นี่ได้เอาไปกินเลยเนี่ยของแม่เอาไปกินเลย
หลวงตาให้คุณยายนะครับสาธุครับสาธุนมให้เด็กเลยนะครับโอ้คนท้อง พี่วางไว้เด้อ วางไว้เดี๋ยวจะเอามาให้อีกอ่ะวางไว้ครับวางไว้ของคนท้อง เอาพี่มา
ให้เด็กด้วยให้เด็กด้วย
ให้เด็กด้วยนะครับคนท้องนะครับ
มากินเนี่ยนะให้เด็ก
สาธุครับสาธุครับสาธุอ่ะ
คนท้องเลย
อ่ะนมด้วยพี่นมให้เด็กด้วยเด้ออ่าให้คนท้องครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ